วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเป็นแนวทางนะครับสำหรับฟิวส์ขาดบ่อยๆนะตอนแรกอะเฮียก็เจอบ่อยนั่นแหละนะฮะแต่คิดว่าเออเฮ้ยก็คงไม่ไม่ถ่ายดีกว่านานละหลายปีแล้วล่ะแต่ช่วงเนี้ยมันเริ่มบ่อยนะฮะแล้วก็ไม่คิดว่า ตัว หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่ แอล อี ดี นะคือรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะจะเป็นเหมือนกับว่าฟิวส์ขาดบ่อยฟิวส์สิบแอมป์นะขาดบ่อยฟิวส์สิบแอมป์อยู่ตรงไหนคือฟิวส์สิบแอมป์อยู่ตรงนี้นะครับฟิวส์สิบแอมป์เนี่ยคือมันจะควบคุมระบบไฟเบรกไฟเลี้ยว ไฟหน้าไม่เกี่ยวเพราะไฟหน้ามันเป็นไฟ แอล อี ดี นะจะพวกไฟเลี้ยวไฟกงไฟเกียร์ไฟหน้าปัดต่างๆฟิวส์สิบแอมป์มันจะควบคุมระบบไฟตรงนี้ทั้งหมดนะ แต่ทีเนี้ย มัน ฟิวส์ขาดบ่อยนะครับก็ลูกค้าคันนี้เขาไปหลายร้านแล้วล่ะนะฮะไปมาสองร้านละแล้วทีนี้เขามาเจอร้านเฮียนะเขาก็เลยเข้ามานะแล้วทีนี้นะครับเฮียก็ไม่คิดว่าเฮ้ยตัวไฟ แอล อี ดี หนึ่งร้อยสิบเนี่ยทีเนี้ยมันจะเอ่อมันจะเป็นเหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวมันจะเป็นตรงไหนบ้างถ้าสมมุติว่าฟิวส์ขาดบ่อยๆที่เฮียเจอบ่อยที่สุดนะครับคือฟิวส์เอ่อฟิวส์ตรงใต้เบาะนะฮะที่มันขาดสิบแอมป์นะแต่ทีเนี้ยเอ่อมันจะเป็น หนึ่งร้อยสิบตัวพวกท่อลอดหนึ่งร้อยสิบรุ่นแรกๆหนึ่งร้อยสิบหัวฉีดนะมันจะขาดบ่อยตรงไหนนะครับสายไฟคือตรงนี้ตรงแฮนด์นะพอดีเฮียประกอบไปแล้วนะก็ขออภัยนะครับไม่ได้มีภาพประกอบเนาะ ก็อยู่ตรงแฮนด์ตรงเนี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีสายไฟที่เกี่ยวกับพวกสวิตช์กับไฟเลี้ยวมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันจะพาดโดนแฮนด์หนึ่งอย่างมันจะโดนหน้ากากสีดำกดบ้างโดนอะไรกดบ้างก็อยู่ตรงนี้ทั้งๆที่รุ่นนี้เขาพันเปลือกมาดีมากนะทุกจุดนะพันเปลือกมาดีมากเฮียก็ลองแกะเล่นๆตรงนี้ดูอ้าวเฮ้ยเจอจริงๆด้วยก็คือสายไฟชุดระบบที่มันมาควบคุมสวิตช์ตรงนี้แหละนะครับมันไปสีกับแฮนด์นะครับพอมันไปสีกับแฮนด์เรื่อยๆเรื่อยๆระยะนานเวลาหลายเดือนหลายปีเข้ามันก็ทะลุมันก็ไปพาดโดนกันเหล็กแต่บางทีเราใส่ฟิวส์ไปแล้วมันก็อาจจะไม่ขาดเลยนอกจากเราเปิดเปิดนะครับปิดเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เราก็หันซ้ายหันขวา นะฮะมันก็อาจจะช็อตได้แต่ถ้าโอเค ใส่ฟิวส์แล้วช็อตเลยอย่างนั้นก็จะหาง่ายแต่ถ้าใส่ฟิวส์แล้วใช้ สองสาม วันใช้หนึ่งอาทิตย์หรือใช้ไปนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยขาดมันก็จะหายากหน่อยแต่ส่วนใหญ่ที่เฮียจะแนะนำนะครับซ่าฟิวส์สิบแอมป์ขาดนะครับสำหรับรถ เอาเป็นแบบว่าให้พวกตระกูลเวฟละกันนะฮะแต่เฮียเจอหนึ่งร้อยสิบเยอะมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแทบจะไม่เคยเจอเลยนะ ทั้งๆที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพันพระเทปเก่าแล้วด้วยนะยังไม่เป็นแต่หนึ่งร้อยสิบรถตัวใหม่แม่งเสือกเป็นนะฮะก็ตรงนี้เลยดูง่ายๆเลยตรงนี้เลยคอบังคับเลี้ยวมีไหมแต่คอบังคับเลี้ยวเขามีปอกหุ้มมาอย่างดีก็ไม่น่าจะใช่นะส่วนจะมีอะไรอีกก็แต่ทีเนี้ยแต่เฮียจะบอกว่าให้ดูโดยรวมคือมี คอบังคับเลี้ยวมีสวิตช์เบรกนะที่อะไรที่มันเป็นไฟแช่ๆนะครับแล้วก็พวกระบบไฟท้ายนะครับพวกปลั๊กพวกชุดอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีสิทธิ์ขาดได้แต่ถ้าเฮียเจอบ่อยที่สุดคือตรงแฮนด์เนี่ยแหละแล้วก็พวก stop ไฟเบรกเนี่ยแหละครับนะมันจะเปื่อยๆแล้วมันจะสีกับแฮนด์อยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าตรงไหนเป็นโครงที่มันมีสีอยู่มันก็อาจจะไม่ช็อตนะครับแต่พอสายมันเปื่อยหรืออ่าโครงขึ้นขี้สนิมแล้วมันก็จะช็อตง่ายขึ้นนะเป็นบอกเป็นแนวทางนะครับแล้วส่วนใหญ่นะฮะจะเจอพวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮียจะแนะนำอย่างหนึ่งพวก ฝาปิด U-box ไอ้ตรงเนี้ยตรงเป็นแบตเตอรี่ไม่ค่อยชอบใส่กันอันตรายนะครับผมนะฮะควรหาฝามาใส่หรือถ้าใส่แล้วไม่ควรที่จะเอาเครื่องมือโยนโยนโยนใส่เข้าไปบางคน แบตเตอรี่ตรงนี้เปลือยเลยนะที่เห็นมาทำนะครับเครื่องมือกองอยู่ตรงนี้อ่ะโอเคยังไม่โดนขั้วแบตแต่ระวังนะครับมันอันตรายหรือใครบางคนแบบว่าเฮ้ยเครื่องมือเยอะมากเลยนู่นนี่นั่นนะยัดเข้าไปแล้วหุ้มผ้าห่อผ้าถ้าผ้ามันขาดขึ้นมามันไปโดนขั้วแบตนะครับรถเนี่ยครับเกิดการช็อตช็อตแล้วเกิดไฟไหม้รถได้นะครับอันตรายนะครับถ้าใครไม่มีก็ควรหาซื้อฝาใส่นะครับหรือไม่ควรเก็บเครื่องมือชุดประแจไว้นะฮะ หรือถ้าจะเก็บเครื่องมือชุดประแจก็หาฝาใส่ซะนะครับเพราะว่ามันทำให้รถช็อตแล้วก็สายไฟไหม้ละลายหรือไหม้ทั้งคันได้นะครับถ้าดวงซวยๆหน่อยนะอ่ะโอเควันนี้ได้แค่มาบอกเป็นแนวทางเฉยๆนะครับกับไฟช็อตนะครับส่วนใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับหรือรุ่นอื่นๆก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่เฮียเจอหนึ่งร้อยสิบนะตรงนี้ นี่เลยนะครับตามแถวแฮนด์เนี่ยแหละลองดูนะครับสายอะที่มันไปสีกับแฮนด์แล้วกันนะที่มันช็อตแล้วฟิวขาดบ่อยๆสิบแอมป์นะครับผมอ่ะแค่บอกมันเป็นแนวทางเฉยๆนะแค่นี้แหละสวัสดีครับ